มาชมกันต่อนะคะเกมการแข่งขันในคู่ที่2ของวันนี้ค่ะ เกมในประเภททีมชายนะคะนครราชสีมา คิวมินซี วีซีค่ะลงสนามพบกับทางไดมอนด์ฟู้ดไฟเชฟสปอร์ตคลับนะคะ มีโคราชมาในเสื้อสีน้ำเงินค่ะแล้วก็ทางไดมอนด์ฟู้ดมาในเสื้อสีแดงค่ะ
สวัสดี
บุญยฤทธิ์ค่ะเสิร์ฟ โอ้โหแต้มแรกเอาเลยค่ะเอสค่ะ
มาอีกแล้วครับโรนัลฟุกครับโอ้โห นี่ ตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วนะครับโหเสิร์ฟจน โลกโซเชียลในวงการวอลเลย์บอลนี่ฮือฮากันไปแล้วนี่เอาตั้งแต่แต้มแรกเลยอะครับบุญวงศ์ทรครับ
เสิร์ฟอีกครั้งค่ะบุญยฤทธิ์ โอ้โหดูค่ะเอสที่2ค่ะ ว้าคราวนี้นี่เสิร์ฟจี้นะคะแล้วบอลแรกไม่เข้าค่ะ 2-0 ค่ะ เสิร์ฟต่อค่ะบุญยฤทธิ์ บอลแรกได้ค่ะคราวนี้ แต่ ลูกนี้แรงไปค่ะภูสิทธิ์ไล่มา2-4นะคะ เสิร์ฟของมิโลสลาฟ ห่างไปหน่อยค่ะบอลแรกวันชัยอาจฉลับล็อกยังเกี่ยวได้ค่ะ ล้มมันล้นมาค่ะลูกนี้สเก้ผลักใส่
ใจออกมาเลยอะครับ
7-3ค่ะ โอ้สวยค่ะบอลแรกยกหลังมาภูสิทธิ์ น่าจะโดนเสาอากาศก่อนค่ะลูกเมื่อสักครู่ วันชัยเสิร์ฟมาค่ะ ยกหลังมาภูสิทธิ์อัดฉลับล็อกยังเก็บกันทางของโคราช โยนข้ามมาก่อนค่ะธนพัฒน์ โอกาสของไดมอนด์ฟู้ด เลือกมาโอ้โหลูกนี้อามินค่ะกดใส่เลยค่ะ สุเก้ค่ะเสิร์ฟมา อามินอัดลูกนี้ โอ้ลงค่ะ โอ้โหบอลแรกล้นเอาค่ะไดมอนด์ฟู้ดยกหลังมาโอ้โหแล้วภูสิทธิ์ค่ะลูกนี้ 14-17 ค่ะลงมาเสิร์ฟนะคะอามิน โอ้เอสค่ะลูกนี้โอ้โหถึงเส้นหลังเลยค่ะบอลเสิร์ฟ
ครับดูภาพช้าพร้อมๆกันครับลูกนี้จานิต้าเลือกจะปล่อยครับโอ้โหแล้วบอลนี่ลงติดเส้นเลยฮะ
1คะแนนเท่านั้นค่ะตอนนี้ระยะห่าง เอาค่ะบอลแรกได้โคราชให้เซอร์เกติดบล็อกโอ้โหลงอีกค่ะ โอ้เอาค่ะตีเสมอค่ะทางไดมอนด์ฟู้ด17 เท่ากันเอาค่ะ บอลเสิร์ฟของอามิน บอลแรกยังห่างอยู่ค่ะโคราช3 เมตรบอลชัยไม่ผ่านบล็อกค่ะโอ้โห เอาค่ะตอนนี้หนี2แต้มเลยค่ะไดมอนด์ฟู้ด 19-17 ค่ะ ณัฐวุฒิเสิร์ฟ สวยค่ะบอลแรก ยกมาบอลสั้นโอ้รับล้นแล้วซ้ำอีกทีค่ะเมโลสลาฟ กิติพงษ์ค่ะเสิร์ฟ สามิตรวันชัยอ้าวค่ะได้มาบ้างแล้วค่ะโคราช ทำไมครั้งค่ะธนัทอ้าวค่ะบอลแรกสวยเล่นสั้นค่ะกฤษดา แล้วไม่ทันแล้วค่ะสุดท้าย
ยามีนครับปิดสกอร์ให้กับทางด้านของไดมอนด์ฟู้ดในคะแนนสุดท้ายของเซตแรกนะครับ แล้วจบครับเซตแรกเป็นทางไดมอนด์ฟู้ดนะครับที่เอาชนะนครราชสีมาไปก่อนนะครับ 25-21 คะแนนนะครับทำให้ไดมอนด์ฟู้ดออกนำโคราช 1-0 เซตครับ
บอลแรกชิดค่ะ หาลูกนี้ ฉัตรมงคลนะคะกดบอลสั้นลงไปฉัตรมงคลค่ะเสิร์ฟ โอ้โหลูกนี้ ขึ้นบิดหนีบล็อกอีกค่ะอามิน กระโดดเสิร์ฟมาบอลแรกไม่ดีค่ะ ภูสิทธิ์อัดลูกนี้ ใส่บล็อกแล้วโดนเสาอากาศค่ะลูกนี้
แววตาสีหน้าของทางภูสิทธิ์วันนี้นี่มุ่งมั่นตั้งใจมากเลยนะครับเสิร์ฟต่อครับ
เอาค่ะคราวนี้บอลแรกมาสวยจนิตาอ่านลูกนี้ได้คืนมาค่ะ โอ้ขยับแต้มได้แล้วค่ะโคราช5-10นะคะ6-11นะคะ นาทูเสิร์ฟมา ตามแรกยกมาที่ภูสิทธิ์อ้าวคราวนี้รองได้โคราช ให้ธนัทโอ้โหสูงไปยังเก็บกันทันค่ะไดมอนด์ฟูด อามีนเอาข้ามมาโคราช ได้สวนข้างหลังค่ะวันชัยค่ะโอ้โหเรียบร้อย เสิร์ฟต่อค่ะชัดมงคล ของตั้งค่ะลูกนี้ เอาลงอีกโอ้โห ภูสิทธิ์นะคะคือบอลจะต้องโหนตัวตีแล้วค่ะ 18-13 ค่ะบอลเสิร์ฟของอนุชิต ยกมาวันชัยใส่บล็อกแหมออกข้างไปค่ะ บอลเสิร์ฟนะคะของนันทวุฒิ พอได้คำแรก ภูสิทธิ์จากข้างหลังติดบล็อกยังเก็บกันทัน ยกมาที่มิโลสลาฟโอ้โหแล้วกดหนีบล็อกเลยค่ะ บอลเสิร์ฟของวันชัยค่ะ แรกมาสวยเล่นสั้นฉลับบล็อก มันสูงไปค่ะธนัทเอื้อมไม่ถึง เสิร์ฟค่ะภูสิทธิ์ ยังได้ค่ะบอลแรก โอ้โหบอลสั้นลูกนี้เหมือนจังหวะไม่ค่อยดียังตีได้ค่ะนันทวุฒิ สวยคำแรกบอลสั้นสูงไม่หน่อยยังเกี่ยวกันทัน ต้องเอาข้ามก่อนค่ะโคราช แต่มันฟูด เลือกภูสิทธิ์ค่ะอ้าวติดสรานจิต ยกมาหวันชัยสู้มาติดบล็อกเอาแล้วกดเร็วทันทีค่ะนันทวุฒิโอ้โห จังหวะมันเข้ามือพอดีค่ะ
แต้มนี้เป็นแต้มล้ำค่าเลยครับโอ้โหสู้กันนี่โคราชเกมรับยอดเยี่ยมมากครับแล้วก็ จังหวะที่ได้แต้มนี้ก็ไม่ใช่จังหวะที่มีโอกาสได้ใส่เน้นๆนะครับเป็นบอลที่มันลอยมาแล้วเนี่ยครับโอ้โหนันทวุฒิไหวพริบดีมากครับ คือ โอ้โหกว่าจะเห็นบอลนี่บอลชัยก็บังด้วยนะครับแล้วบอลมานี่ตามน้ำเลย
บอลแรกยังได้อยู่ค่ะ โลสลาฟอาจฉลับบล็อกโอ้ยเกี่ยวไม่อยู่ค่ะทางจนิตา
แต่ก็ยัง เฉียบขาดพอครับทางไดมอนด์ฟูดครับที่จะไม่ปล่อยให้โอกาสทองหลุดลอยไปในการที่ได้ถึง3 set point นะครับเป็น third time lucky ครับไดมอนด์ฟูดครับสามารถที่จะเบียดเอาชนะนครราชสีมาไปได้อีกครั้งหนึ่งในเซตที่2นะครับ25-23 ส่งผลให้ไดมอนด์ฟูดออกนำนครราชสีมา2-0 เซตครับ
จะบอกว่าเป็นเกมที่สนุกมากนะคะคู่นี้ บอลสั้นมา โอ้ดึงไม่อยู่ค่ะลูกนี้จนิตา8-3นะคะเสิร์ฟมาไม่หนักค่ะภูสิทธิ์ นิตาบิดมาลูกนี้เก็บได้ค่ะอามิน ภูสิทธิ์สวนคืนข้างหลังมีรองค่ะโคราชยกมาธนัทอัดลูกนี้อุ้ยลงค่ะ โอ้ยบอลแรกไม่ค่อยดีค่ะไดมอนด์ฟูด โลสลาฟ ไปมาวางไปถึงข้างหลังค่ะลูกนี้
สั้นลูกยาวนี่สบายๆเลยครับลูกนี้นี่โอ้โหว่าเคาะไปลึกสุดเส้นเลยครับ
ธนัทค่ะเสิร์ฟ โอ้ยเอสค่ะลูกนี้
ผู้เล่นของทางไดมอนด์ฟูดนี่ก็บางส่วนนี่เลือกจะปล่อยนะครับแต่บอลโอ้โหลงในเส้นเยอะครับลูกนี้คะแนนจุดประกายอะไรบางอย่างกับโคราชหรือเปล่าครับการเซิร์ฟเอสของทางธนัทครับ
คราวนี้ บอลแรกยังพอได้ค่ะอามีนอาจ ติดบล็อกแล้วโอ้โหบอลมันลอยมาที่อามีนก็ซ้ำอีกทีนึงค่ะ
รถที่หายไปในของโคราชนี่คือเซอร์เก้นะครับไม่ทราบว่า วันนี้ตีไม่ได้หรือว่ามีการบาดเจ็บนะครับโค้ชเต้ถึงไม่ปล่อยลงมาเลยครับ
โอ้เซตมาลูกนี้เราไม่รู้กันค่ะ นี่ก็เป็นจอมเสิร์ฟอีกหนึ่งคนของทีมนะคะ เสิร์ฟไม่ข้ามค่ะจักริด อดิพงษ์ค่ะลงมาเสิร์ฟ หวันชัยลูกนี้ เสิร์ฟค่ะบุญยฤทธิ์เคาะมา ได้ค่ะบอลแรกบอลสั้นค่ะกฤษดากดลงไปค่ะ บอลเสิร์ฟของกฤษดาค่ะ ยกมามูฮัมหมัดอาร์ตฉลับบล็อกยังรองทันค่ะไดมอนด์ฟูด โลสลับ ลูกนี้ ได้ไหมคะได้ค่ะลงค่ะกรรมการให้ลงค่ะ
โอ้โห โอ้โหโคราชขอดูทันทีครับแตะสักนิดหนึ่งไหมฮะ
โอ้โห ออกค่อนข้างเยอะค่ะลูกนี้
เป็นคะแนนของทางโคราชไปครับก็คือทีมงานสตาฟเขาก็อยู่ตรงจุดตรงนั้นอยู่แล้วครับก็จะเห็นชัดกว่าผู้ตัดสินแน่นอนนะครับ
ฟูดอยู่นะคะ
อีก3 match point เลยนะครับเนี่ย
ฐานะเสิร์ฟมาเอาค่ะบอลแรกสวย บอลสั้นแตะ โอ้ไม่ไหวค่ะโอ้สุดท้าย
โอ้โหแล้วจบไปแล้วนะครับเกมซูเปอร์บิ๊กแมตช์ของฝั่ง ทีมชายนะครับ ที่สุดแล้วเนี่ยนะครับเป็นทางด้านของ Diamond Food ไฟเชฟสปอร์ตคลับครับโอ้โหวันนี้ร้อนแรงเหลือเกินครับ เอาชนะนครราชสีมาคิวมินซีวีซีไป 3-0 เซตนะครับด้วยสกอร์ 25-21 นะครับ 25-23 และ 25-21 ครับ